โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ สำหรับใครนะครับที่ต้องการขายไอดีเกมนะ สามารถทักเข้ามาได้ที่ Facebook เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้ราคา 1,200 บาทนะ เล่นได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดกันเลยนะ มีตัว ชูชู ชูชูนี่โหดนะครับ skill ดีอยู่นะ มีแฟรี่ ราชินีเพลงล็อก มูฮุน มูฮุนนี่เป็นตัวที่ดีมากๆ เป็นสาย victory นะครับ แล้วก็มีรีมัส มีโจอี้ ลา มีเฟนะ โอ้ การ์ดโคตรสวยเลยว่ะ ตัวนี้ราคาเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ การ์ดเยอะนะตัวนี้ เนี่ย การ์ดเก่า การ์ด rare มีอยู่ อัญมณีนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปดูจี้กัน ตัวนี้จี้สวยนะครับ ตรง เป็นจี้ตรงสายล้มเลยนะ มีหมวกนินจาสีชมพู หลุมดำ มีแกนดูดกับหัวด้วย นวมชก แล้วก็ หมีนวนากับโอ่งดูดนะครับ จี้อย่างสวยเลย ไปเดี๋ยว เราไปดู option กันนะครับ ออกเกาะ 80% ตัดนางฟ้า หลุมดำนะครับ ตัดนางฟ้า หมวกนินจาสีชมพู เป็นออฟตัดนางฟ้านะ ออกเกาะ เบิ้ล 28% ตัดนางฟ้า โอ้โห option สวยว่ะ ป้องกัน 50 ด้วยนะ ในแกนแม่เหล็กดูด ตัวนี้บอกเลยคุ้มนะครับ จี้ค่อนข้างดีเลย ขายเพียง 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ ใครหามูฮุน แล้วก็ ตัวสร้างแล้วดูด อยู่นะ แนะนำตัวนี้เลย จี้พร้อมเล่นมากนะครับ สวยๆ ตานางฟ้า 75% เลย โอเค ไปดู ลูกเต๋า เต๋ามีอยู่ 6 ลูกนะครับ สำหรับใครสนใจซื้อนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย ทัก Facebook เข้ามานะครับ